สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำคลิปสลามพอกหัวเข่านะครับ คือจากที่เราได้ ลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาล รพสตวัดสลุดนะครับ ก็พบว่าที่โรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ย ได้มีแผนกการแพทย์แผนไทยนะครับที่มีบุคลากรได้นำสมุนไพรมาแปรรูปเป็น แผ่นแปะ ประคบที่หัวเข่านะครับ แก้อาการปวดเข่านะครับ โดยเขาใช้สำลีนะครับทำเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ชุบ กับสารสกัด สมุนไพรนะครับ แล้วก็ เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ พอจะเอามา รักษาผู้ป่วยเนี่ยก็จะเอาออกจากตู้เย็นแล้วก็เอามาแปะไว้ ที่หัวเข่านะครับ เพื่อ บรรเทาอาการปวด ของ คนเฒ่าคนแก่อะไรประมาณนี้นะครับ หรือคนที่มีอาการปวดเข่า ตรงนี้เนี่ยก็เลยมีไอเดียหนึ่งนะครับที่ได้ นึกถึงตัวสลามที่เด็กๆเขาเล่นกันนะครับ ก็เลยจะเอาวิธีการกระบวนการตรงนี้เนี่ยมา ประยุกต์ใช้นะครับ โดยที่ผมจะเอาน้ำมันนวดนะครับที่ได้ทำขึ้นมา จากคลิปครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วนะครับ เป็นน้ำมันนวดไพลนะครับ ซึ่งมี ส่วนผสม หลายตัวที่อยู่ในน้ำมันนวดนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะ ใช้ ในการเป็นส่วนผสมกับตัวสลามได้นะครับ มาดูครับว่ามีอุปกรณ์และก็องค์ประกอบอะไรบ้างที่เราจะใช้ทำสลามพอกหัวเข่านะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือเป็นเป็นกาวน้ำนะเป็นกาวน้ำอันนี้ non toxic ก็คือไม่มีพิษนะครับ สามารถที่จะล้างออกได้นะครับ washable นะครับ ก็คือสามารถที่จะล้างด้วยน้ำได้นั่นเองนะครับ ไม่เป็นพิษด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำยาล้างตานะครับ น้ำยาล้างตาเนาะที่เราก็คงจะคุ้นชินกันอยู่นะครับ แล้วก็มีตัวสบู่เหลวนะครับ สบู่เหลวนะครับ มี แป้งนะครับ จะเป็นแป้งเย็นหรือว่า แป้งธรรมดาก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว หรือแป้งมันสำปะหลังก็ได้นะครับ เพื่อเป็น ส่วนประกอบในการทำสลามพอกเข่านะครับ มาเริ่มกันเลยครับ มีวิธีการทำยังไง มาดูกันเลยครับ อันนี้เราจะใช้ตัว กาวน้ำนะครับ กาวน้ำ นะครับ ในอัตราส่วนนะครับ ในอัตราส่วน หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ นะครับ แล้วก็ใช้ น้ำยาล้างตานะครับ ก็หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ นะครับแล้วก็คนครับคนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากัน นะครับ คนให้เข้ากันเลยครับ ทำไม่ยากนะครับ มันจะเหนียวหนืดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้ตัวน้ำมันนวดนะครับ ใส่เข้าไป ในอัตราส่วนเท่ากันเหมือนกันครับประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนนะครับคน ครับ คนให้เข้ากันนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราใช้ตัว สบู่เหลวครับ ประมาณอ่า ค่อนๆช้อนโต๊ะครับ นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใส่ ตัว น้ำมันหอมระเหยใส่เข้าไปอีกก็ได้นะครับ เพื่อให้มีกลิ่น ที่เราต้องการได้ครับ ประมาณ สี่ห้า หยดนะครับ แล้วก็คนครับคน นะครับ นะครับมันก็จะเริ่มเหนียวแล้วครับนะครับ อ่าทีนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวแป้งผสมเข้าไปนะครับ แป้งประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะครับ ค่อยๆใส่ทีละช้อนไปนะครับ ใส่แล้วก็ค่อยๆผสมเข้าไปนะครับ ใช้มือลองปั้นเลยครับ ปั้นให้เข้ากันนะครับ ปั้นไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง ตัวสลามของเราเนี่ย มันเหนียวหนืดติดกันนะครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าตัวสลามเข้ากับแป้งนะครับ มันก็จะได้เป็นเนื้อสลามที่ เป็นลักษณะเหนียวนุ่มนะครับ ในขั้นตอนที่เราคลุกเคล้าเข้ากับแป้งนั้น ถ้าสมมุติว่า เนื้อของสลามไม่จับกันเนี่ย เราสามารถที่จะเติมตัว น้ำยาล้างตาเข้าไปทีละนิดก็ได้นะครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับ ให้ตัว แป้งเข้ากับให้ให้เข้ากันนะครับ แต่อย่าใช้แป้งเยอะนะครับ ถ้าใช้แป้งเยอะเนี่ย สลามของเราก็จะ แข็งนะครับ จะไม่เหนียวนุ่มนะครับ เดี๋ยวจะเราเดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็น เนื้อสลามที่เราได้นะครับ จะเหนียวนุ่มแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการใช้งานนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการเราก็จะ ดึงเอาตัวสลามให้ให้ยืดออกนะครับ ดูวิธีการทำนะครับ ก็จะดึงตัวสลามให้ยืดออกนะครับ นี่ครับ เพื่อที่จะให้เหมาะพอดีกับหัวเข่านะครับ นะครับ ดึงยืดออกเลยครับ ค่อยๆยืดออกนะครับ ไม่ให้ขาดออกจากกัน ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัวสลามนี้ได้หลายครั้งนะครับ จนกว่าจะหมดฤทธิ์ของยาที่อยู่ในตัวสลามนะครับ หมดฤทธิ์ก็หมายความว่าเมื่อเราเอามาแปะไว้บริเวณหัวเข่าแล้วไม่มีความรู้สึกเย็นนะครับนะครับ แล้วเราก็ไปแปะที่บริเวณหัวเข่านะครับ แบบนี้นะครับ แปะไว้แล้วก็จะทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ตัวยามันก็จะค่อยๆซึมเข้าไปที่ บริเวณหัวเข่าที่ปวดร้าวนะครับ ทิ้งเอาไว้นะครับ ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่เป็นแผ่นแปะที่ เขาใช้อยู่เนี่ย พอทำเสร็จก็จะต้องทิ้งไปนะครับ แต่ว่า ตัวแผ่นสลามตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะเอามาใช้ได้หลายครั้งนะครับ อย่างที่บอกไป นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ เหนียวติดกับตัวหัวเข่าของเรานะครับ เห็นไหมครับ อ่า โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อครบ สิบห้า นาทีเนี่ยเราก็ค่อยๆออกนะครับ ค่อยออกจากหัวเข่านะครับ นะครับ นะครับ อ่า แล้วเราก็เก็บใส่ขวดที่มีฝาปิดนะครับ เก็บใส่ขวดที่มีฝาปิดนะเราอาจจะใช้ขวดที่เป็นขวดครีมก็ได้นะครับ ปิดเอาไว้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะสามารถใช้ได้ หลายครั้งนะครับ เอามาใช้อีกได้ นะครับ เรียบร้อย ครับ ฝาปิดปิดไว้ อ่า เราก็จะได้สลามพอกหัวเข่าแบบ ใช้งานง่ายมากครับ ก็ขอจบคลิป การทำสลามพอกหัวเข่า นะครับ สวัสดีครับ